ญเชิญ
เอ้ยโอ้โหแต่ละคน
เชิญค่ะเชิญ อ่ะสาวๆเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
นี่ทำไมเสียว่าแต่งงานไปแล้วจะลงเองนะ
คุณแอน แอนเชิญค่ะเชิญเชิญ
จับคู่คุณฝ้ายเลยเห็นแล้วเปรี้ยวปาก
มีไหมคะมีไหมคะ เฮ้ ใครใคร
อ่ะแล้วผู้ชายมีอยากมีเมียไหมครับ
เอ๊ะ
อ่ะเชิญด้านหน้านิมนต์เลยครับอ่ะมา
นิมนต์เลยเหรอเอาผู้ชายได้ผู้ชายได้
เออดอกไม้เรากินได้แน่นอน
พี่กบพี่กบมาแล้ว
อ่ะพี่อ่ะโอ้โหรุ่นนี้
ว้าวเฮ้
อ่ะไม่ไม่อ้าว
แต่งแล้วแต่งแล้วกลับไปแต่งแล้วกลับไป
เอ้ ยโอ้ ย เต็มเหนียว
แต่งแล้วกลับไป
อ่ะอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว สาสามีภรรยาข้างหน้านี่มาทำไมคะ
โอ้แต่ อ่ะใครอยากมีเมียนิมนต์ด้านหน้าด้วยครับ
สามีภรรยาคู่หน้านี่มาทำไมคะ เออ
พี อาร์ ก็มาได้นะคะอ๋อหรือมีครบแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พีอาร์ เหรอคะ
กาคะ
เอาพี อาร์ เลยเหรอคะพี่
อ่ะ พี อาร์ ยังบางท่านก็ยัง
พี อาร์ด้วยเหรอคะ อ่ะ พี อาร์ อยากแต่งแล้ว
อ่ะ
พี อาร์อยากแต่งเชิญรับดอกไม้ได้
อ่ะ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 โอ้โหแต่ละคน
เย้
โอ้โหครบเครื่องทุกคนเลย
เฮ้ย มีใครอีกไหมเนี่ย
อ่ะถ้าไม่พอไม่ตอบเดี๋ยวเอ้าเอ้าเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครบยังครบยัง
เอ้า
เดี๋ยวนะคะมีเวลาอีก
อ่ะมีไหมมาเลยไปนี่
ห้า ห้าวินาที
อ๋อมีหกคนแล้วพอแล้วพอ
พี่อ้อพี่อ้อออกมาแล้วพี่อ้อพี่อ้อแล้ว
พี่อ้อถ้าหกคนแล้วพออ่ะ
เร็วเร็ว เร็วอัญเชิญพี่อ้อออกมาหน่อยอัญเชิญพี่อ้อออกมาหน่อย เผื่อพี่อ้อจะได้แต่งอีกรอบหนึ่งนะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะโยนนะครับเฮ้ย
ไม่รู้เล่นไปก่อน
โอ้พี่เล่นแล้วนักดนตรีไปหมดแล้ว
รออยู่รออยู่
เอ้าเอ้าเอ้า
ให้ให้เกียรติคนมีอายุอยู่ด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะ
เอาเอาตอนนี้คนแก่เชิญก่อนนะ
ขอเชิญเลยเชิญพี่อ้อไม่ใช่
โอ้โหแล้วถอยหลังกันหมด
อ่า